ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของฟังก์ชันเพิ่มและฟังก์ชันลดค่ะ ซึ่งจากที่เราเรียนในเรื่องของฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 ฟังก์ชันทั่วถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาตรวจสอบในเรื่องของฟังก์ชันเพิ่มกับฟังก์ชันลดกันค่ะ ค่ะบทนิยามในฟังก์ชันเพิ่มกับฟังก์ชันลดนะคะ เราจะให้ f ค่ะเป็นฟังก์ชันที่ส่งจากโดเมนของฟังก์ชันไปยังจำนวนจริงนะคะ โดยที่ a ค่ะเป็นสับเซตของจำนวนจริง และ a เนี่ยค่ะจะต้องเป็นสับเซตของโดเมนนะคะ การที่เราจะกล่าวได้ว่าเป็นฟังก์ชันลดหรือฟังก์ชันเพิ่มนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยค่ะ ค่ะ1นะคะ f นะคะจะเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะคะ บนเซตของเซต A ก็ต่อเมื่อสำหรับ x 1และ x 2ค่ะ ใดๆในบนเซต A นะคะ ถ้า x 1น้อยกว่า x 2ค่ะ แล้วทำให้ฟังก์ชัน x 1เนี่ยน้อยกว่าฟังก์ชัน x 2เนี่ย เราจะบอกได้ว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มค่ะ ซึ่งในเรื่องนี้จะต้องมีในเรื่องของการแก้อสมการเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ 2 การที่เราจะกล่าวว่า f นะคะเป็นฟังก์ชันลดนะคะ บนเซตของเซต A นะคะ ก็ต่อเมื่อสำหรับ x 1ค่ะและ x 2ใดๆนะคะใน A ค่ะ ถ้า x 1น้อยกว่า x 2แล้วฟังก์ชัน x 1มากกว่าฟังก์ชัน x 2เนี่ย เราจะถือว่าเป็นฟังก์ชันลดค่ะ นักเรียนจะสังเกตว่าฟังก์ชันเพิ่มกับฟังก์ชันลดเนี่ยมันมีความแตกต่างกันแค่นิดเดียวในเรื่องของ x 1นะคะน้อยกว่า x 2แต่ถ้าเป็นฟังก์ชันเพิ่มเนี่ยมันจะทำให้ฟังก์ชัน x 1เนี่ยน้อยกว่าฟังก์ชัน x 2ด้วย แต่ถ้าเป็นฟังก์ชันลดนะคะ ถ้า x 1น้อยกว่า x 2ค่ะ มันจะส่งผลให้ฟังก์ชัน x 1เนี่ยมากกว่าฟังก์ชัน x 2ด้วย ซึ่งที่มีกล่าวไปขั้นต้นแล้วนะคะว่าเราจะต้องใช้วิธีการแก้อสมการเข้ามาเกี่ยวข้องกันด้วยนะคะ ค่ะอันนี้เดี๋ยวเรามาพิจารณาฟังก์ชันเพิ่มและฟังก์ชันลดจากกราฟนะคะ ในกรณีแรกนะคะ ถ้าลักษณะกราฟค่ะ มาในลักษณะเป็น เบนไปทางด้านขวานะคะ ซึ่งเวลาเราดูเนี่ยเราจะดูทางด้านซ้ายใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาดูกราฟเนี่ยทางนี้ด้านนี้เป็นลบทางด้านนี้เป็นบวกนะคะ ถ้ารูปในลักษณะแบบนี้คือถ้า x เพิ่มค่ะ ถ้าค่า x เพิ่มนะคะ ถ้า x เพิ่ม y เพิ่ม เราจะเรียกว่าฟังก์ชันเพิ่ม ถ้า x ลด y ลด เราก็จะเรียกฟังก์ชันเพิ่มเช่นเดียวกัน คือฟังก์ชันเพิ่มเนี่ยคือมันจะต้องไปในทิศทางเดียวกันนะคะ แต่ถ้าเป็นฟังก์ชันลดนะคะ มันจะมีการผกผันกันคือถ้า x เพิ่ม y จะต้องลด ถ้า x ลด y จะต้องเพิ่มค่ะ นี่คือ ถ้าจำแบบ concept ง่ายๆ ก็คือถ้าเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะคะ ค่า x กับค่า y จะไปในทิศทางเดียวกัน แต่ถ้าเป็นฟังก์ชันลด ค่า x กับค่า y มันจะผกผันกัน ในลักษณะแบบนี้เราเวลาเราดูนะคะ เราก็ดู กราฟนะคะจากด้านซ้ายไปขวานะคะ คือเราดูจากด้านนี้ ซึ่งค่า x ของเราเนี่ยจะอยู่ทางด้านที่เป็นบวกใช่ไหมคะ แล้ว ทำไมคะ ค่า y มีค่าสูงขึ้นตรงนี้นะคะ มันก็จะทำให้ แนวโน้มนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันลดค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ถ้าดูจากด้านซ้ายนะคะ x เนี่ยก็จะมีค่าทำไมคะ เพิ่มขึ้น แล้ว y ก็ทำไมคะ สูงขึ้นตามด้วยตรงนี้เพิ่มขึ้นด้วย มันก็จะกลายเป็นฟังก์ชันเพิ่มค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะในรูปนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันลด ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันเพิ่มค่ะในลักษณะของรูป นะคะ ส่วนในลักษณะของฟังก์ชันนี้นะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชันในลักษณะแบบหลายอย่างนะคะ ถ้าตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันเพิ่ม ทางด้านนี้ก็เป็นฟังก์ชันลด ตรงนี้ก็เป็นเพิ่มขึ้นไปนะคะ ตรงนี้ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่ 1 ในกรณีที่เป็นแบบบอกเงื่อนไขกันบ้างนะคะ ตัวอย่างที่ 1 บอกว่าจากฟังก์ชันต่อไปนี้ ฟังก์ชัน x เท่ากับ 3x ลบ2บน r เป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดบนเซตที่กำหนดให้ จากบทนิยามเดิมนะคะที่เราได้เรียนรู้กันนะคะ ก็คือถ้า x 1นะคะน้อยกว่า x 2นะคะแล้วทำให้ฟังก์ชัน x 1กับฟังก์ชัน x 2น้อยตามไปด้วยเนี่ยค่ะ เราจะกลายเป็นฟังก์ชัน เพิ่ม นะคะ แต่ถ้า x 1น้อยกว่า x 2นะคะ แล้วทำให้ฟังก์ชัน x 1นะคะมากกว่าฟังก์ชัน x 2นั่นหมายความว่าจะเป็นฟังก์ชันลด อันนี้คือเราจำ concept ในการหาค่า การพิสูจน์กันว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นวางกันได้เลยนะคะว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลด แต่เราต้องใช้หลักวิธีการแก้อสมการเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะคะ เราก็ตั้งโจทย์ก่อนเลยค่ะว่า x 1เนี่ยค่ะต้องน้อยกว่า x 2ซึ่งเราก็นำฟังก์ชัน2ฟังก์ชันนี้นะคะ ก็คือฟังก์ชัน x 1กับฟังก์ชัน x 2เนี้ยจะต้องมีค่า เท่ากันด้วยนะคะ เราก็ใช้วิธีการแก้อสมการเลยค่ะ ก็คือต้องเป็น 3 x 1ลบด้วย2นะคะ น้อยกว่า 3 x 2ลบด้วย2เราก็ใช้วิธีการแก้อสมการนะคะ ก็กลายเป็น 3 x 1ลบ2แล้วก็บวกด้วย2ทั้งสองข้าง นะคะ 3 x 2ลบ2แล้วก็บวกด้วย2ค่ะจะทำให้ตัวนี้หายไปค่ะแล้วเราก็จะเหลือเพียงแค่ 3x 1น้อยกว่า 3x 2นักเรียนจะสังเกตดูว่าจำนวนเลข3นะคะเราต้องย้ายไปทำการหารทั้งสองข้างใช่ไหมคะแล้วเลข3เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกใช่ไหมคะจากเดิมเนี่ย การแก้อสมการถ้าเราย้ายในกรณีที่จำนวนติดลบย้ายไปคูณกับหารนะคะเครื่องหมายอสมการจะทำการเปลี่ยน เป็นตรงกันข้ามนะคะซึ่งในที่นี้เราเห็นเลข3เป็นจำนวนเต็มบวกใช่ไหมคะถือว่าเราไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายนะคะเราก็หารตามปกติกลายเป็น 3x 2 หารด้วย3ตรงนี้เราก็ทำการตัดทิ้งก็จะเหลือเพียงแค่ x 1นะคะน้อยกว่า x 2เพราะฉะนั้นมันก็ต้องทำให้ตัวนี้นะคะ ฟังก์ชัน2ฟังก์ชันนี้มีค่าทำไมกันคะน้อยกว่าเพราะฉะนั้นทำให้ฟังก์ชันนี้เป็น ฟังก์ชันเพิ่มค่ะ เราก็สรุปได้เลยนะคะเป็น ฟังก์ชัน เพิ่มค่ะ ค่ะตัวอย่างที่2นะคะตัวอย่างที่2บอกว่าจากฟังก์ชันต่อไปนี้นะคะฟังก์ชัน x เท่ากับลบ x กำลัง2บวกด้วย1บน r นะคะเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดบนเซตที่กำหนดให้เราก็ตั้งบทนิยามเลยค่ะว่า x 1 x 1น้อยกว่า x 2นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะต้องกลายเป็นฟังก์ชัน x 1กับฟังก์ชัน x 2ถูกต้องไหมคะเราก็นำมาใช้วิธีการ แก้อสมการเลยนะคะก็จะได้เป็นลบ x 2บวกด้วย1น้อยกว่า ตรงนี้เราต้องเติม1นะคะเป็นลบ x 2กำลัง2บวกด้วย1ใช้หลักวิธีการแก้อสมการค่ะก็คือลบ x 2นะคะบวก1ตรงนี้ก็ยังเป็นเครื่องหมายเดิมอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นลบ x 2กำลัง2บวก1ตรงนี้ก็จะเป็นลบขอโทษค่ะตรงนี้ต้องเป็น ลบ1ค่ะเราก็ทำการตัดทิ้งนะคะก็จะเหลือเพียงแค่ ลบ x 1กำลัง2น้อยกว่าลบ x 2กำลัง2ตรงนี้นักเรียนจะสังเกตว่ามันทำการติดลบใช่ไหมคะเราก็จะไม่รู้ว่ามันมีค่าอย่างไรใช่ไหมคะในกรณีนี้ก็คือลบมันเป็นลบ1เพราะฉะนั้นเราต้องย้ายไปทำการหารแล้วมันเป็นจำนวนเต็มลบในหลักการของการแก้อสมการเราต้องทำการเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นตรงกันข้ามเพราะฉะนั้นจะได้เป็นลบ x 1กำลัง2หารด้วยลบ1ตรงนี้เครื่องหมายเปลี่ยนค่ะจากน้อยเป็นเครื่องหมายมากกว่าค่ะตรงนี้ก็จะเป็นลบ x 2กำลัง2ส่วนด้วยลบ1ก็จะตัดทิ้งไปตรงนี้ นะคะเพราะฉะนั้นก็จะเหลือเพียงแค่ x 1กำลัง2นะคะตรงนี้เป็นเครื่องหมายเปลี่ยนนะคะเป็น x 2กำลัง2เพราะฉะนั้นมันก็จะส่งผลให้เป็นฟังก์ชัน ในลักษณะแบบนี้ นะคะ ทำให้มีเครื่องหมายการเปลี่ยนเล็กน้อยนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น ฟังก์ชันลดค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเกี่ยวกับ การเรียนรู้ในฟังก์ชันเพิ่มกับฟังก์ชันลดในกรณีดูแผนภาพแล้วก็การตรวจสอบกรณีที่เป็นแบบบอกเงื่อนไขค่ะค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ขอนักเรียนมีความสุขกับการเรียนออนไลน์ดูแลรักษาสุขภาพและพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ